สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดีชาวเกม Farming Simulator สองพันสิบเก้า นะครับ วันนี้ ก็นะครับ วันนี้เราอยู่กับโครงการขุดบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟครับผม <laughs> ก็จ้างแมคโครแล้วก็รถดัมมาขุดเลยนะครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟครับ <laughs> ลงทุนขนาดนี้เลย <laughs> ก็นะครับมีอยู่สามเอ้ยสี่ mod ด้วยกันนะครับ มีรถดัมนะครับ รถดัมรถดัมเหมืองนะฮะ แล้วก็รถแมคโครยักษ์คันนี้นะครับ แล้วก็พ่วงนะครับ พ่วงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ พ่วงใหญ่ๆไว้ใส่แมคโครยักษ์นะครับ แล้วก็ map ครับผม map แบบนี้เลยนะครับอ่า map เหมืองแร่นะครับ เหมืองแร่มันอัปเดตได้เลยนะครับ อัปเดตได้ด้วยนะฮะ โอเค ไปดูกันเลยครับว่าผมโหลดแล้วก็ลงแล้วก็ขับให้ดูนิดนึงนะฮะ นิดนึงสำหรับตัวพ่วงนี่ผมเป็นเป็นลงแยกนะครับ พ่วงก็กดตัว P นะครับ ไปตรงอ่ารูปตรงนี้ลบรูปพ่วงตรงนี้ แล้วก็ไป low loader เลยนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยครับอ่ะไปดูกันเลยครับผม let's go ไม่ไหวแล้วเริ่มปวดขี้แล้ว ไปเอาละครับคุณผู้ชมนะครับลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับสามลิงก์ด้วยกันนะครับไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับผมลิงก์แรกนะครับจะเป็นรถดัมนะครับ Volvo Dumper นะครับผมกดดาวน์โหลดครับกดอีกครั้งหนึ่งครับผมประมาณสองครั้งนะฮะไม่ละกดอีกครั้งหนึ่งสามเลย <laughs> กดประมาณสามครั้งครับผมโอเคขึ้นมาแล้วนะครับโอ้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปครับเป็นเอ่อแมคโครนะครับแมคโครยักษ์ครับผมก็กดดาวน์โหลดเลยครับผมอันนี้ก็รอสักครู่นะฮะโอเครอสองนาทีนะครับต่อไปครับผมโอ้อันนี้ใหญ่นะครับผมใหญ่มากเพราะว่าเป็น map นะฮะ map อันนี้ใครจะดาวน์โหลดหรือไม่ดาวน์โหลดก็ได้อันนี้ตามใจชอบอันนี้เป็น map ครับกดดาวน์โหลดครับผมกดสามทีเหมือนกันนะฮะอ่ะทีนี้ก็รอฮะรอให้มันเด้งตรงนี้นะครับแล้วก็รอให้มันเสร็จทุกตัวเลยนะครับสามตัวนะฮะก็รอไปก่อนนะครับผมอ่ะเอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสามไฟล์ด้วยกันนะครับก็ show in folder เลยนะฮะคุณผู้ชมนะครับปิดเบราว์เซอร์ออกไปครับปิดออกมาให้หมดเลยนะครับจะมีอยู่สามไฟล์ด้วยกันนะครับอันนี้ unzip นี่จะต้องใช้ไฟล์ที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับทั้งหมด <laughs> ทั้งหมดนะ <laughs> โอเคทั้งหมดเลยนะครับส่วนรถเดี๋ยวดูรถก่อน เออ อันนี้ลากใส่ได้ อันนี้ก็ลากใส่ได้เลยนะครับสำหรับตัวรถแมคโครและรถดัมลากใส่ได้นะครับ โอเค คลิกขวาครับผมไปตรงดักดักดักเออ นั่นแหละ document นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ไปตรง My Game ครับผม ไปตรง Farming Simulator สองพันสิบเก้า นะครับ ไปตรง Mod ครับ ทีนี้ก็เลื่อนโฟลเดอร์มาด้านข้างตรงนี้ครับฟรึบอ่า ทีนี้ก็เอารถใส่เข้าไปเลยครับผมฟรึบ เรียบร้อย ทีนี้ใส่ map เข้าไปครับผม อ่า ฟรึบ โอ้เยอะเลยนะครับ ผมจะจำได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะทีนี้ก็เข้าเกม <laughs> เข้าเกมเลยครับผม Farming สองพันสิบเก้า ทีนี้ก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ อ่ะ มาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็สร้างโปรไฟล์ใหม่นะคุณผู้ชม อ่า กด delete นะฮะ ผมขอลบอันเดิมออก เอาเป็นเซฟเกมที่สองแล้วกันนะครับ กด continue ครับผม กด new farm ก็ได้ โอเค map นี้เลยนะครับ กด continue ครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อ เอาออกหมด แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป อันนี้ แล้วอันไหนอีก รถแมคโครยักษ์ แล้วก็ ขึ้นลงมาครับผม อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้เลือกไปแล้ว อันนี้ครับผม ตรงไหนอีก อันนี้ครับ รถดัมนะฮะ หมดหรือยังครับ น่าจะหมดแล้วเนาะ แล้วผมจะใส่ Easy Develop นะครับ เข้าไปด้วย อ่า สะดวกต่อการใช้มอดนะครับ โอเค กด Start เลยครับผม ทีนี้ก็รอสักครู่นะครับ รอให้มัน มันโหลดนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ก็กด Start ได้เลยนะครับ โอเค กดโอเคครับ เอ่อ อ๋อ เขามีเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ก็อันนี้กดถ้าใครจะดาวน์โหลดก็ได้นะครับ กดโอเคไปก่อน เอ่อ โอเค อุ๊ย ติด ติด ขอออกไปข้างนอกครับผม อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งค่า เดี๋ยวผมดู map ก่อนก็ได้นะครับ โอ้โห กว้างอยู่นะเนี่ย ตั้งค่าเกมแป๊บหนึ่งครับผม Time Scale นะครับ ใช้เป็น Real Time นะ แค่นี้เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ทีนี้ไปดูรถรถยักษ์กันครับผม หนึ่งแสนแล้วฮะ อันนี้มีตังค์ไม่พอครับผม ใส่ตังค์เข้าไปครับผม Easy Develop จัดไป ลองกด Detail ดูครับผม โอ้โห โห ใหญ่มาก ต้อง ต้อง ต้องซูมเมาส์ อันนี้ซูมเมาส์ออกสุดแล้วนะครับเนี่ย โอเค กดซื้อดู อันนี้ด้วยครับ กดซื้อไปเลย โอ้ ใหญ่มากเลย <laughs> อ่า ตรง ทีนี้ไปตรงทรัคบ้าง เฮ้ย ไม่มีอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมหารถดำไม่เจอครับผม ไม่ใช่นะ อืม หาไม่เจอ อ๋อ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเป็นรูปพ่วงตรงนี้นะ ผมว่าพ่อผมน่าจะเปิดวิทยุแน่อ่ะ เราลองซื้อดูนะครับ คุณผู้ชมว่ามันแต่งได้ไหม น่าจะไม่ได้หรอกเนาะ อืม ใหญ่มากครับ ซื้อเรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ทีนี้ลองไปขับกันดูครับผมว่ามัน จะเป็นยังไงนะครับ อยู่ตรงไหนเนี่ย กดไปตรงแมปครับ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวรถอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เจอแล้ว โอ้ คันอย่างใหญ่ ซ้ายขวา โอเค ขึ้นลง การบังคับก็เหมือนทั่วๆไปเลยนะ หมุนเอวยังไงเนี่ย อ๋อ คลิกแล้วหมุนนะครับ ดูเหมือนว่าเสียงรถจะดังมากเลย อ่า โอเค ร้อย เทสเรียบร้อยนะครับ ลองคันนี้ดูบ้างครับผม โอเค มาดูฟังก์ชัน ฟังก์ชันไม่มีเลย เออ แล้วจะ แล้วจะดัมยังไงเนี่ย เอาดัม ดัมยังไงไม่รู้ครับ มันต้อง มันต้องมีหินมีอันนี้ก่อนหรือเปล่าครับ ถึงจะดัมได้วะ โอ้ใหญ่เกิน ไปลองไปวิ่งบนถนนดูฮะ แหม คิดว่าอยู่ใน จี ที เอ San ซะอีก <laughs> โอ้โห เราเหยียบรถ N รถ เอ็น พี ซี ลอย ไม่ระเบิดนะ ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ใน จี ที เอ ปัง <laughs> โอเค เอาละใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าดัมยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวลองไปเล่นดูแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีอยู่สองคันนะครับ แล้วก็แมปอีกนะครับ แมปก็เป็นแบบ เหมืองแร่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม